ถ้ามันมี indicator ว่าพื้นที่นี้เป็นมาตรฐานแล้วปลอดภัย นะครับ มันเหมือนเราก็สบายใจในการที่ access เข้าไป อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ indicator เนาะ
โดยคุณสมศักดิ์ พลายแก้ว
ในส่วนที่เกี่ยวกับ ผู้ใช้บริการนะผู้ใช้บริการเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าตัวเข้าไปในโซนที่ที่พื้นที่ไหนมีมาตรฐานไม่มีมาตรฐานเนี่ยถ้ามันมี indicator ว่าพื้นที่นี้เป็นมาตรฐานแล้วปลอดภัย นะครับ มันเหมือนเราก็สบายใจในการที่ access เข้าไป อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ indicator เนาะถ้าเรามีอันนี้ ผมเข้าใจว่าจะเป็นประโยชน์ตัวตัวผมพยายามจะพูดเป็น Public นะเพราะว่าอย่างโรงพยาบาลนี่คือ Public เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของการบริการของแต่ละสถานบริการ ถ้าพูดถึงรัฐบาลต้องบอกว่ารัฐบาลคง ต้องกระตุ้นไม่รู้จะใช้ว่าระดับไหนเนาะ <laughs> เพราะงบก็จำกัดบุคลากรก็จำกัด เพียงแต่เราก็เป็น warning ให้เขา อย่างน้อยมีคนมีคนที่จะขึ้นมา ปรับปรุงคุณภาพของโรงพยาบาล ให้มันดูเป็น wellness ใช้คำว่า wellness มันมีความสะดวกสบายระดับแบบ ระบบของรัฐแล้วกันนะครับ อันนี้คือตัวกระตุ้นหนึ่งนะครับ ส่วนถึงมาตรฐานระดับไหนเนี่ย ก็อยู่ที่การบริหารการจัดการนโยบายนะครับ ตัวเมื่อกี้อีกอันหนึ่งบอกว่าสิ่งที่จะกระตุ้นมาก ๆ เลยเนาะก็คือผู้ให้บริการก็คือผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการถ้าให้ความสำคัญระบบพวกนี้ก็จะมาหมดก็คือจัดการเรื่องต้นกำเนิด จัดการเรื่องระบบความปลอดภัยการ shield ต่างๆนะครับ จัดการเรื่อง มาการ side effect ต่างๆ กับคนที่ได้ที่จะเข้าไปไปเจอกับสถานการณ์พวก อี เอ็ม ซี นะครับ ก็คือจัดโซนนิ่งคนส่วนไหนที่เป็น dead zone ก็พยายามคัดออกไปประมาณนี้ เนาะก็อันนี้ถามว่าส่งเสริมเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมเข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ